สวัสดีครับ ตอนนี้มาถึงที่หอพักม.พะเยาแล้ว กำลังจะขึ้นไปหาเพื่อนๆนะครับ ข้างบน เพื่อนอยู่ชั้น 4 ห้อง 06 ตื่นเต้นมากครับ ไม่ได้เจอเพื่อนมา1 ปี ตามไปดูเลยนะครับ วันนี้วันที่ 9 มีนาคม 2557 ไอ้บอล ไอ้แชมป์ ไอ้บูม ไอ้ออฟ ไอ้บุ๊ก อยู่ข้างบนรอละ ยังไม่ได้เอาชุดเลย เหนื่อยมาก ร้อนก็ร้อนนะครับ มอเรา 19406 คือจุดหมายของเรา 406 406 ใกล้ละ ใกล้ละ
บอกเลยนะ ไอ้นะ บอกว่าถ้ามันยิงกูกูละ100มันยิงกู